กลับเข้าสู่ช่วงของ Talk and Trip by ซูซานกับ
บาโคนี่ของเขาดีจริงๆค่ะ
บาโคนี่ของก็ดีจริงๆค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเราได้ผู้โชคดีของเราแล้วค่ะตุ๊ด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 เห็นไหมคะโอ้โหติดแล้วนะคะติดแล้วทันทีนะคะท่านผู้ชมค่ะที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะเพราะวันนี้นะคะมาไกลเช่นเดียวกันนะคะมาจากทางภาคอีสานของเรานะคะแต่เอ๊ะจังหวัดไหนอย่างไรนะคะแล้วทำอะไรอยู่อยู่มาเจอบาโคนี่ได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะเพราะว่าน่าจะเป็นหนึ่งของผู้ใช้จริงนะคะแต่ใช้แล้วเห็นผลอย่างไรมาฟังจากปากของผู้ที่ใช้ดีกว่านั่นก็คือคุณ
ค่ะ ค่ะ อุบลนะคะจากจังหวัดขอนแก่นค่ะสวัสดีค่ะคุณอุบล
อุบลนะคะ สวัสดีค่ะคุณอุบล
สวัสดีค่ะ คุณซูซาน
คุณเปิ้ล
คุณเปิ้ลค่ะจำหน้าไม่
<laughs> อ๋อค่ะคุณอุบล
คุณเปิ้ลหายไปนาน
แน่แปลว่าคุณอุบลนี่ต้องแบบว่าเรียกว่าคนเก่าคนแก่
เป็น ใช่ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้นี่ที่หยุดชะงักแล้วอึ้งนึกชื่อเหรอคะหรือว่า
ดูมานานมากค่ะ
หรือว่าตกใจ
นึกชื่อแต่จำหน้าได้ต้องบอกว่าอายุมากแล้วนะคะ
คุณเปิ้ลเหรอคะ
คุณเปิ้ลแต่วันนี้คุณกบไม่อยู่
ค่ะวันนี้
คุณกบไม่อยู่ค่ะพอดีว่าคุณพ่อคุณกบไม่สบายอะค่ะอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะคุณกบก็เลยต้องกลับไปเยี่ยมคุณพ่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่แล้วคุณอุบลล่ะคะคุณอุบลทำไมถึงไม่อยู่จังหวัดอุบลคะ
อุบล
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกพ่อแม่มาอยู่
อันนี้เดี๋ยวตอบให้ไหมจะได้อยู่หลายๆจังหวัดไงคุณอุบล
ขอนแก่นก็เลยต้องอยู่ขอนแก่นค่ะ ค่ะ
คุณอุบลค่ะงั้นถามนิดนึงค่ะแปลว่าชื่อนี้เนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไป นะคะคุณอุบลบอกว่า
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อให้คุณอุบลแต่ว่าคุณอุบลอยู่ที่ขอนแก่นถูกไหมคะ หรือว่าเกิด่ค่ะ
พี ต้องขอเรียกพี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
พี่ เกิดพ.ศ.เดียวกับ ฟ้าหญิงอุบลรัตน์นะคะ
อ๋อ
อ๋อตอนนี้คุณพ่อก็ชอบมาก
อ
โอ้ยือยากให้ลูกสาวชื่อเหมือนเจ้านาย
ม อ๋อ หมายอ๋อมีความหมายแต่จริงๆมันไม่ใช่เป็นจังหวัด
ค่ะก็เลยตั้งชื่อว่าอุบล
อ๋อแต่บังเอิญว่าเราอยู่อีกจังหวัดหนึ่งมันก็เลยแบบแปลกๆไงใช่ไหมเคยมีคนทักเราไหมคะ
ค่ะ ทักเรื่องอะไรคะ
ทักว่าเอ๊ะทำไมถึงชื่อนี้เอ๊ะทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ทักบ้างค่ะ
แต่ว่ามันก็มีที่มาที่ไปเนาะเพราะที่มาที่ไปจริงๆแล้วเนี่ยน่ารักนะคะเพราะว่าคุณพ่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชื่นชอบนะคะก็เลยอยากจะได้ชื่อนี้โอ้อันนี้น่ารักนะคะงั้นคุณอุบลขาเรามาคุยเมาส์เรื่องเราดีกว่าคุณอุบลคะชมมานานแบบนี้เนี่ยเป็นสมาชิกบาโคนี่ไปหรือยังคะ
ชื่นชอบ
เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วมาสักครู่นี้
เป็นแล้วเริ่มฟังเริ่มดูมาได้เกือบ2 ปีแล้ว
อ๋อ2 ปีแล้ว
ก็ฟังดูเอ๊ะ ใช
ฮัลโหล้
มันได้ผลจริงหรือเปล่า
ดังนิดนึงค่ะคุณอุบลค่ะ
ดูมาเหมือนคนอื่นละค่ะ
อะไรนะคะ
ดูแล้วก็
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ
อ๋อ
ก
แล้วก็คือค่ะเราดูมานานไหมคะดูนานไหมคะที่ไม่มั่นใจ
็พอดีหน้ามีปัญหาเรื่องฝ้ากระ
อะไรนะคะ
ไม่ค่อยได้ยินเลย
คุณอุบลค่ะได้ยินไหมคะ
ฮัลโหลคุณอุบลได้ยินไหมคะ
หน้าเองจะมีปัญหาเรื่องฝ้ากระนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝ้ากระแล้วก็มีจุดด่างดำบนใบหน้าหน้าไม่ไบรท์อะค่ะ
หน้าไม่กระจ่างใส
หน้าไม่กระจ่างใส
มีฝ้า มาแล้วมาแล้วหน้าไม่กระจ่างใสมีฝ้ามีกระใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วมีริ้วรอยมีปัญหาอื่นๆด้วยไหมคะ
ริ้วรอยก็มีนะคะเพราะเราก็เริ่มแก่แล้วค่ะ
อ๋อ
อายุขึ้นเลข6แล้ว
อ๋อขึ้นเลข6แล้วเหรอคะ
6แล้วค่ะ
อ๋อ
เกษียณแล้วแต่ก็อยากสวยอยากงาม
อย่างคุณแม่ซูซานเหรอคะ
ยอมไม่ได้เห็นคุณแม่ซูซานแล้วสวยมาก
แน่ยอมไม่ได้เห็นไหมเขาบอกแล้วว่ารุ่นนี้60ยังแจ๋วนี่เขาไม่ยอมกันอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วนะโอ้แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยต้องถามย้อนอดีตกันนิดนึงเป็นสมาชิกเนี่ยนานแค่ไหนแล้วคะ
ช่วงนั้นดูมาเกือบเดือนนะคะก็มาตัดสินใจเป็นสมาชิกเกือบ ปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อปีกว่าแล้วเป็นสมาชิกมาปีกว่าแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะงั้นถามย้อนอดีตกันไปอีกค่ะว่าก่อนที่จะใช้นะคะหรือสัมผัสผลิตภัณฑ์บาโคนี่เนี่ยทางคุณอุบลคงจะต้องแบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
อืม
คือเจอประสบการณ์นะคะจากที่เราใช้หลากหลายยี่ห้อมาเคยมีปัญหาเกิดการแพ้หรือเกิดการระคายเคืองแบบผลข้างเคียงบ้างไหมคะ
ไม่มีปัญหาเรื่องแพ้นะคะแต่จะมีปัญหาเรื่องว่า
ค่ะ
หน้ามันจะตกกระเยอะนะคะ
ค่ะ
หน้าตกกระหน้าไม่ใส
อืม
นะคะแล้วก็หน้าจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ
ค่ะ อ๋
นะคะ
อืม
อ
ไม่เนียนนะคะ
ค่ะ
หน้าไม่เนียนจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนี่คือไม่ใช่หลุมสิวใช่ไหมคะอ๋อมีริ้วรอย
มีริ้วรอย ค่ะ
ร่องแก้มรอบดวงตาอะไรอย่างนี้
ร่องแก้มก็ลึกตาก็
ค่ะ
ดำสักนิดนึง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะแล้วที่ผ่านมาก่อนเจอบาโคนี่นี่ใช้มาก็คือไม่เห็นผลเลยเหรอคะ
ใช้มาเยอะมากนะคะอายุป่านนี้ใช้อะไรว่าดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ใช้หมด
ค่ะ
แต่ไม่เป็นที่ประทับใจนะคะ
อ่าค่ะ
คือไม่เป็นที่พอใจว่า
ไม่เป็นที่พอใจค่ะ
มันก็อย่างนั้นอ่ะมันไม่เห็นมันได้ผลอะไร
อ๋อก็เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะความรู้สึก
ก็เหมือน เรารอดูการเปลี่ยนแปลงตอนเช้าเราทา
ค่ะค่ะ
ตอนกลางคืนเรานอนเราก็ทาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนเช้าตื่นขึ้นมามันก็เหมือนเดิม
อ๋อ
ค่ะ
คือมันไม่เปลี่ยนอะไรทำให้เรารู้สึกว่ามันดีขึ้น
มัน ไม่เปลี่ยนนะคะ
อ๋อ
อืม
ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยพอเราใช้หลากหลายยี่ห้อไปปุ๊บแล้วมันไม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะถามนิดหนึ่งนะคะคุณอุบลค่ะคุณไม่ทราบว่าตอนนี้คุณอุบลนะคะเรียกว่าทำอาชีพประกอบอาชีพเกี่ยวกับอะไรอยู่คะ
พอเกษียณแล้วครับเคยเป็นพยาบาลแล้วเกษี
อ๋อแต่ก่อนเป็นพยาบาล
ยณแล้วค่ะ
ตอนนี้เกษียณก็อยู่บ้านใช่ไหมคะ
อยู่บ้านก็มีอาชีพเสริมนิดหน่อย
อ๋ออาชีพเสริมแต่ก็ไม่ได้โดนแดดมากไม่ได้โดนแดดจัดใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ไม่ค่อยได้โดนแดด
ค่ะก็คืออยู่ในร่มซะส่วนใหญ่
ค่ะ
อืม
ทีนี้พอมาเจอบาร์โคนี่บอกดูประมาณเดือนกว่า
ค่ะ
นะคะพอเจอบาร์โคนี่มาเดือนกว่าปุ๊บ แรกๆก็คิดว่าเอ๊ะโมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
รู้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นไม่ทราบเลย
ค่ะ
เห็นแต่ในโทรทัศน์ไม่มีใครบอกใครกล่าวเลยแล้วก็
อืม
อืม
ดูอยู่ว่าเอ๊ะคุณซูซานเนี่ยพูดทุกวันทุกวันแล้วชอบเปิดดูทุกวันเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่าใช้แล้วหน้ามันจะใสหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
เราก็อยากจะลอง
อ๋อคือฟังทุกวันก็เลยอยากลอง
พอตัดสินใจว่าอยากจะลองก็สมัครไปเลย
อ๋ออยากลองก็เลยสมัครดูค่ะ
สมัครดู
ค่ะสมัครครั้งแรกนี่เซตไหนคะ
ได้มาสองชิ้น ฮะ
สมัครครั้งแรกใช้เซตอะไรคะ
ใช้ของ Seven Day Perfect กับ อะไรอ่ะ <laughs> จำไม่ได้แล้วมีสองตัวนะคะ
มีเจลล้างหน้าด้วยใช่ไหมคะ
เจลล้างหน้านี่ไม่แน่ใจมีสองตัวนะคะมีSeven Day Perfect แล้วก็มี อะไรอีกตัวหนึ่งที่ออกครั้งแรก
ใช่เซตนี้หรือเปล่าคะคุณอุบล
คะ
เป็นเซตแรกนี่เป็นเซตเล็กหรือว่าเซตใหญ่คะคุณอุบลค่ะ
เซตเล็กค่ะ
อ๋อเซตเล็กก็คือเป็นตัว
เซตนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีสามตัวนี่ค่ะเซตแรกๆเลย
Seven Day อ๋อแรกๆเลยแต่ก่อนแรกๆ
ค่ะ
อ๋อแรก
แรกๆคุณเปิ้ลยังไม่มีอ่ะงั้นอย่างนี้ก็คือเป็น
ยังไม่มีสามตัวพวกนี้มีเฉพาะ Seven Day Perfect
ค่ะเป็นตัวราชินีครีมหน้าเด้งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอเราแบบ
ใช้ไปแล้ว
ค่ะ
ตอนเช้าขึ้นมากลิ่นมันจะหอม
ค่ะ
แล้วรู้สึก2-3 วันหน้ามันเริ่ม มันดูดีนะคะมันใสขึ้น
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าเอ๊ะหน้าเรามันใสขึ้นจริงๆมันไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นที่ใช้มา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เลย พอหมดแล้วหมด
ค่ะ
7 วันก็หมดแล้วรีบสั่งซื้อทันทีเลย
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้เอา Day and Night ด้วย
ค่ะ
เอา Day and Night เอา Seven Day Perfect เอาครีมล้างหน้าเอา
ค่ะ เอาหมดทุกอย่าง
อะไรอีกอ่ะเอาครีมกันแดด
อ๋อ อ่า
ครบชุดเลยค่ะตอนนั้น
ครบเซตครบเซต
ครบ
ค่ะ
เซตเลยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อตอนนี้ก็ ไปไหนนะน้องๆส่วนมากก็เป็นรุ่นน้องรุ่นลูกก็มีนะลูกสาวก็ถามว่า
อ่ะรุ่นลูกรุ่นลูกค่ะค่ะ
ลูกถามว่าแม่ไปใช้อะไรมา
ค่ะ
หน้าทำไมใสดีเลย
อืม
เราก็เอามาให้เขาดูแล้วก็ให้เขาสมัครรู้สึกลูกสาวก็สมัครนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
น้องๆที่ทำงานเขาก็สมัครกัน
อ๋อ
ซื้อเซตแรกไป9,000 กว่าบาทหน้าเขาดีนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ตอนเมื่อก่อนหน้าเขาจะดำมากเลยเป็นฝ้ากระ
อ๋อ ค่ะ
น้องคนเนี้ย
ค่ะ
ใช้อะไรก็ไม่ได้เห็นผล
ค่ะ
พี่ก็เลยสงสารเนาะ
อืมค่ะ
พี่ก็บอกลองใช้อันนี้สิ
อ๋อ
ลองใช้ ไปการันตีเขาเลยนะ
อ๋อ
ว่า
ค่ะ
ถ้า ถ้ามันจะไม่ได้ผลน่ะฉันจะออกให้ครึ่งหนึ่ง
เอามาคืน โอ้
อืม
ออกให้ครึ่งหนึ่ง
ย ยิ่งกว่าเจ้าของบริษัทอีกค่ะคุณอุบล
เรียกได้
คืออยากให้เขาสวยไงคะ
ใจปั้ม
<laughs> อะไรนะคะ
อยากให้เขาสวย
อ๋ออยากให้เขาสวยคือเห็นเขาหน้าดำใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเขาหน้า
อืม
อ๋อ
ดำ
ค่ะค่ะ
พอเขาสั่งซื้อเขาเอาไปใช้
อ๋อ
อืม
ค่ะ
โอ้โหหน้าเขาไบขึ้นทันทีเลยแต่
โอ้โห
โอ้ยแล้ว
ฝ้ากระก็ยังจางๆคือยังไม่หายทันทีนะคะ
จางลงไป ค่ะแต่ก็คือจางไปจางกว่าเดิม
จางไป
โอ้แล้วเขามาคุยอะไรกับ
หน้าเขาใสขึ้นนะคะ
แล้วเขามาบอกขอบคุณเราหรือว่ามาอะไรกับเราไหมคะหลังจากที่เขาใช้ไปแล้ว
เพื่อนเขาก็มาถามนะว่าใช้อะไรเขาก็บอกว่าใช้ตัวนี้บอกว่าที่บนแนะนำอะไรมาเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
แต่เขา
อ๋อ
บอกว่าราคาแพง
อ๋อ
แพงมากบอกว่าถ้าแพงมันเลยมันได้ผลนะก็น่าจะลองนะ
อ๋อ ค่ะ อ่า
แต่คนนี้เขาไม่นึกถึงราคาแล้วคือหน้าเขาดีก็โอเคเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่คุณอุบลค่ะแล้วที่คุณอุบลบอกว่าหน้าหมองคล้ำมีริ้วรอยนะคะที่คุณอุบลเป็นเนี่ยทั้งริ้วรอยทั้งฝ้าทั้งกระเนี่ยแล้วก็รอบดวงตานะคะที่บอกว่าหมองคล้ำเนี่ยตอนนี้คุณอุบลคือปัญหาหมดไปหรือยังคะ
ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ชัดเจนไหมคะคือดีกว่าเดิมเยอะไหมคะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้น ชัดเจนพอสมควรนะคะ
มีคนทักเยอะไหมคะ
แต่ว่า กระที่มันอาจจะแก่ตัวด้วยแล้วกระเล็กๆมันจะจางๆไปมันไม่ยังไม่หายเลยทันที
ค่ะ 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 อ๋อ
มันจาง้
แล วมีคนทักเราเยอะไหมคะจากการเปลี่ยนแปลงของเราที่ผ่านมา
ทักเขาบอก
ค่ะ
ไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่า
แน่ แล้วเราบอกว่าไงครับทำ <laughs> แปลว่าเราสวยเข้าขั้นกับคุณอุบลเพราะปกติคนทำศัลยกรรมได้เนี่ยถ้าเกิดมีคนมาทักว่าอุ๊ยไปทำศัลยกรรมมาเนี่ยแปลว่าเราต้องสวยจริงๆถูกไหมคะ
อืม
เขาบอกว่าไปทำหน้ามาหรือเปล่า
โอ้
อืม
อ๋อเพราะการทำศัลยกรรมนี่คือถ้าไปเย็บหน้ามานี่มันจะตึงเปรี้ยเลยนะคือมันจะสวยอะค่ะแปลว่าเราต้องสวยเข้าขั้นขนาดที่ว่ามีคนทักว่าเราไปทำศัลยกรรมนี่แปลว่ามัน
ใช่ใช่
ค่ะ
แน่นอนละเนี่ย
อืม
อ๋อแต่จริงๆเราไม่ได้ไปทำอะไร
ค่ะ
ค่ะ
มานะคะก็คือเราใช้ผลิตภัณฑ์บาโคนี่ทีนี้เนี่ยอยากให้คุณอุบลนะคะที่ถือว่าเป็นผู้ใช้จริงเห็นผลจริงตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
เข้าโครงการ60ยังแจ๋วไปเรียบร้อยหรือยังคะ
โครงการ60ยังแจ๋วเอ๊ะเขามีตอนไหนพี่ก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะคะพอ
ใช่ อะ อ๋อไม่ใช่ค่ะคุณอุบลค่ะคือถ้าใครอายุ60แล้วยังสวยยังสาวยังเด้งเนี่ยเราถือว่าอยู่ในขอบข่ายของโครงการนี้ค่ะ
อ๋อเข้าแล้วงั้นก็อยู่ ในโครงการนี้แหละค่ะ
แน่แน่
เพราะเราไม่ยอมแก่
แน่
อันแน่
เอาอย่างนี้ถามประโยคเดียวเลยค่ะถ้าเราเดินไปไหนเนี่ยอย่างตอนนี้คือเราย่างก็คือเลข6แล้ว คือจริงๆตัวตนของเราคือเลข6แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่บอกคนอื่น
ค่ะ
อืม
คิดว่าคนอื่นเนี่ยที่เขาเคยทักเราเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะทักเราประมาณอายุเท่าไหร่คะ
เขาบอกเขาไม่เชื่อนะคะคุณซู
ค่ะ
ค่ะ
ซาน
ค่ะ
ค่ะ
เขาเอาเดินไปบอกว่าเกษียณแล้วเขาบอกเขาไม่เชื่อ
โอ
ค่ะ
้
<laughs> เขาไม่เชื่อ
ค่ะ
ไม่เชื่อได้ไงเกษียณออกมาไม่ได้ทำงานตั้งนานแล้วเ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
พราะว่าเพิ่ง50กว่า
อืม
อ๋อ
ค่ะ
จริงๆเขาจะบอก40หรือเปล่า
เกรงใจ
คุณอุบลขาไม่เชื่อเราก็ไม่เชื่อคุณอุบลทำไมไม่ส่งรูปมาให้เราดูล่ะคะ
ค่ะ น่าอยากจะส่งรูปมาให้คุณซูซานดู
ส่งมาเลยค่ะคุณอุบลขายิ่งตอนนี้นะแจกกระหน่ำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเราจะได้ส่งเสริมความสวยให้คุณอุบลเพิ่มขึ้นไปอีกดีไหมคะ
ค่ะ
อยากเห็นรูปคุณอุบลจังเลยอ่ะเพราะว่านะคะใครก็ตามนะคะที่ย่างกลายเข้ามานะคะ60แล้วยังสวยยังปิ๊งอยู่เนี่ยเราถือว่านะคะเป็นผู้ที่จะต้อง
ใช่ อืม
เรียกว่านับถือเพราะจะเป็นไอดอลของหลายๆคนนะคะที่อาจจะแบบว่า40แล้วทำตัวแก่ก่อนวัยเนี่ยเราจะต้องแบบกระชากเขาขึ้นมาให้ได้ค่ะคุณอุบลค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยเพิ่ง 40เนี่ยอาจจะคิดว่าแบบอุ้ยฉันแบบอายุเยอะแล้วไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งไม่ต้องไปใช้อะไรแล้วปล่อยมันไปตามธรรมชาติ
อืม อืม ค่ะ เออ
คิดแบบนี้นี่คือคิดผิดใช่ไหมคะคุณอุบล
เออ